ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่อพี่แฟรงค์นะครับผม มาจาก English Writing นะครับ EP นี้เป็น EP 4แล้วครับผม
ครับ ส่วนพี่ชื่อพี่เฟสนะครับ ก็กลับมาอีกแล้วกับ Course English Writing ครับ มีอะไรบ้างในวิดีโอนี้เราไปดูกันเลยครับ ก็ในหัวข้อย่อยๆของ Course Curriculum นะครับ ก็จะมีการพูดถึงการวางแผน brainstorm การเขียน introduction และการเขียน draft ตอนจบ แล้วก็เพิ่มเติมอย่างเช่นการ revise และการ editing การเขียนครับ เราเริ่มจากอย่างแรกนะครับก็คือการ brainstorm และ planning กับ pre-writing นะครับ แล้วคำถามที่ตามมาคืออะไรคือการ brainstorming เหรอครับ ง่ายๆเลยนะครับ brainstorming ก็คือเป็นวิธีที่เราจะใช้หา topic ที่ดีที่สุดสำหรับงานเขียนของเราเองนั่นแหละครับ โดย การที่เราจะเอาสิ่งที่เราจะมา brainstorm นั้นในงานเขียนส่วนตัวหรือ personal writing ครับ ก็คือความทรงจำที่ดีประสบการณ์ หรือว่าอาจจะเป็น กิจกรรมที่เราทำแล้วชอบติดใจแล้วเราก็มานำมาเขียนนะครับนั่นแหละครับ ต่อไปนะครับ แล้วเราจะ brainstorm หัวข้อยังได้ยังไงล่ะครับ ง่ายมากเลยครับ ตาม 3 ข้อนี้นะครับ ก็คือขั้นแรกเราแค่ list สิ่งที่เราอยากพูดออกมาเลยครับ list ออกมาจนหมดเลย และจากนั้นก็ตามมาด้วยว่าเราดูสิ่งที่เรา list ออกมาเนี่ยครับว่ามีอะไรที่เราจำได้ดีมาก หรือว่าเราต้องการพูดถึงมากๆครับ แล้วเราก็ตัดสิ่งที่เราไม่ต้องการไปเรื่อยจนเราเหลืออันเดียวครับ นั่นแหละครับไออันเดียวนั่นแหละจะเป็นสิ่งที่เราจะนำมาพูดในหัวข้อของ brainstorming ครับ แล้วอย่าลืมนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากว่าเราเลือกหัวข้อที่มีรายละเอียดที่เราจำได้ดี หรือเราชอบมันมากๆนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการพูดถึง planning กับ pre-writing นะครับ แล้วอะไรคือการ pre-writing นะครับ pre-writing ก็คือการที่เราวางแผนสำหรับงานเขียนของเราเองนั่นแหละครับ แล้วก็เราจะเป็นขั้นตอนที่มาตามต่อจาก brainstorming นะครับ เพราะว่า brainstorming จะเป็นตัวนำและอันนี้จะเป็นตัวที่เราเริ่มวางพื้นฐานของทุกอย่างนั่นเองครับ โดยวิธีการที่เราจะทำ pre-writing นั้นก็คือพอเราเลือกหัวข้อ brainstorm เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานึกกลับขึ้นมาว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในสิ่งที่เรา brainstorm ขึ้นมาครับ แล้วเรา list ออกมาเรื่อยๆครับ และจากนั้น เราก็จะต้องนำมาเขียนตามออเดอร์ว่าอันนี้เกิดขึ้นก่อน หรืออันนี้เกิดขึ้นก่อนนั่นแหละครับ โดยยกตัวอย่างนะครับ ใน brainstorm หัวข้อนี้พี่เลือกก็คือการที่พี่ได้โทรศัพท์ใหม่นะครับ โดยพี่ก็จะแบ่งเป็นตามอีเวนต์แรกแรกจนถึงตอนตั้งแต่ตอนต้นจนถึงตอนจบนะครับ โดยแบ่งเป็น passage ของพี่ก็จะแบ่งเป็น passage หนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแรกคือ พี่ทำโทรศัพท์เก่าพังนะครับ passage ที่ 2 พี่ก็ขอพ่อแม่สำหรับโทรศัพท์ใหม่นะครับ และ passage ที่ 3 พ่อแม่พี่ก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่พี่ตอนวันเกิดนะครับ ถ้าเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเรียงไปตาม เวลาที่มันเกิดขึ้นนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยวจะดึงอันนี้ไปขึ้นก่อน หรืออะไรมาตรงนี้มาขึ้นทีหลังอย่างนี้นะครับ มันจะต้องไปตามเวลาที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงครับ อย่างที่สองนะครับ การเขียน introduction นะครับ introduction คืออะไร introduction ง่ายมากนะครับ ก็คือไอประโยคแรก ๆ ที่เราจะนำมาพูดเป็นตัวเปิด หรือเป็นตัวนำเข้าไปในงานเขียนของเราเองนั่นแหละครับ แล้วทำไมเราต้องเขียน introduction ล่ะครับ เพราะว่าเราต้องการดึงความสนใจของผู้อ่านนั่นเองครับ เพื่อฮุกเขาให้เข้ากับการอ่านของเราการเขียนของเรานะครับ แล้วเราจะฮุกผู้อ่านยังไงล่ะครับ ก็ขั้นแรกขั้นตอนแรกนะครับ หรือจะใช้วิธีอื่นก็ได้นะครับ อันนี้เป็นวิธี list ที่คนส่วนใหญ่เขาใช้กันนะครับ ก็คือใช้เสียงหรือถ้าตามชื่อเต็มของเขาคือ onomatopoeia นะครับ อย่างเช่น boom สิ่งนี้เกิดขึ้นตามมาอะไรเช่นนั้นครับ หรือจะเป็นวิธีที่ 2 ใช้การพูด dialogue นั่นเองครับ อย่างเช่น "No you can't, my mom told me." คราวนี้คนก็จะเริ่มสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงเริ่มขึ้นมาว่า "No you can't" ล่ะครับ วิธีที่ 3 นะครับ ใช้คำถามนั่นเองครับ อย่างเช่น คุณชอบวอฟเฟิลไหม ผมก็ชอบวอฟเฟิลเหมือนกัน นั่นแหละครับ ต่อไปวิธีสุดท้ายนะครับ ก็คือการพูดถึง setting นะครับ หรือว่าพูดถึงว่าในบรรยากาศรอบๆนั้นในงานเขียนของเราเป็นยังไงครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ก็เขาบอกว่า It was a sunny Sunday like any day" ก็บอกว่าเป็นวันพระอาทิตย์ที่แจ่มไปด้วยแสงอาทิตย์อะไรประมาณนะครับ คนก็เริ่มสงสัยว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นพิเศษในวันนั้นหรอประมาณนั้นเองครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างของการใช้ hook นะครับ โดยใช้หัวข้อว่าผมพี่ได้โทรศัพท์ใหม่นะครับ Have you felt so excited you could yell out loud?" นี่แหละครับ เราจะโฟกัสแค่ตรง2 sentence นี้นะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าเขาใช้ hook ของการเป็นคำถามนะครับ คราวนี้พอเราอ่านเราก็เริ่มสงสัยเอ๊ะเราเคยรู้สึก excited ขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับ นั่นเองครับ ต่อไปนะครับ จะพูดถึงการเขียน draft นะครับ ต่อไปนะครับ การเขียน draft นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันแรกของเนื้อเรื่องของเรานะครับ แล้วเราจะโฟกัสตรงจุดที่สำคัญที่สุดในอีเวนต์นะครับ ที่เราเลือกออกมาตามออเดอร์นั้นนะครับ แล้วต่อไปแล้วเราต้องมีอะไรใน draft เราบ้างเหรอครับ ง่ายมากนะครับ ใน draft เราจะต้องมีอีเวนต์ที่สำคัญ key point ที่สำคัญ transition word อย่างเช่น first second third ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ตามออเดอร์นั้นทันนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ว่าในงานเขียนเราเกิดอะไรขึ้น เพื่อทำให้ผู้อ่านเนี่ยคิดจะแบบคิดจะจินตนาการภาพออกมาตามเราได้นะครับ นั่นนะครับ ต่อไปนะก็จะเป็นตัวอย่างของ draft นะครับ เป็น passage 2นั่นเองครับ ก็คือ "I asked my parents for a new phone" นะครับ โดยเนี่ยเริ่มมาก็มี transition word แล้วก็คือ "First I told my parents about how my phone stopped working." ก็ในนี้เราก็จะมี transition word นะครับ แล้วก็มี detail นะครับ ก็คือเขาบอกว่าเขาพูดถึงทำไมโทรศัพท์เขาถึงหยุดทำงานนะครับ แล้วก็ key point สำคัญก็ยังอยู่ก็คือโทรศัพท์เขาพังนั่นเอง แล้วเขากำลังขอพ่อแม่สำหรับโทรศัพท์ใหม่อยู่นะครับ นั่นแหละครับ ในเมื่อหัวข้อของ draft เสร็จไปแล้วนะครับ เราไปดูหัวข้อต่อไปกันเลยนะครับ
ครับผมหัวข้อต่อไปนะครับคือการ writing and conclusion นะครับหรือว่าจะเป็นการเขียนข้อสรุปของงานเขียนของเรานะครับผม ซึ่งอะไรคือข้อสรุปนะครับผม ข้อสรุปคือ เรียกว่าเป็นตอนจบของงานเขียนของเรานะครับ หรือว่าจะเป็นการทบทวนเนื้อหาทั้งหมด หรือว่าใจความสำคัญของงานเขียนของเรานะครับผม และการเขียนข้อสรุปนะครับ มีอยู่หลายแบบนะครับผม อย่างที่หนึ่งนะครับ คือ rephrase your opening หรือว่าจะเป็นการเปลี่ยนคำพูดของ opening นะครับ ซึ่งจะคงใจความสำคัญเอาไว้ แต่ว่าจะเป็นการเขียนในแบบใหม่นะครับผม ตัวอย่างเช่นนะครับ opening จะเขียนว่า Have you ever been to the zoo? I had a blast at the zoo this weekend. และ closing ก็จะบอกว่า My trip to the zoo was so awesome. Don't you want to visit the zoo now? ก็คือน้องจะเห็นได้ชัดนะครับว่าใจความสำคัญของเรื่องนี้ยังอยู่นะครับ แต่ว่าจะเป็นการเขียนในแบบใหม่นั่นเองครับผม แล้วมาถึงอย่างที่สองนะครับ คือความรู้สึกนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ก็คือ I love my new toy so much I can't wait to play with it even more ก็คือจะเป็นการใช้ความรู้สึกเข้าไปในข้อสรุปของเรานะครับผม อย่างที่สามคือ lesson learn นะครับ หรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่าข้อคิดนะครับผม ตัวอย่างเช่น Next time it snows, I will definitely be on the lookout for slippery ice. ก็ประมาณว่าถ้ามันหิมะตกในครั้งต่อไปนะครับ ผมจะออกไปดูหิมะลื่นอย่างแน่นอนอะไรประมาณนี้ครับผม อย่างที่สี่ก็คือ hope นะครับ หรือว่าความหวังนะครับ ตัวอย่างเช่น I hope I can go back to the pool again before the weather gets cold. ก็คือฉันหวังว่าฉันจะได้ไปสระน้ำอีกครั้งก่อนที่อากาศจะเย็นลงนะครับผม และมาถึงตัวอย่างของการเขียนข้อสรุปนะครับผม อย่าง topic ก็คือ The day I got a dog นะครับ หรือว่าวันที่ฉันได้สุนัขตัวหนึ่งนะครับ passage ก็จะพูดเกี่ยวกับสุนัขตัวนี้ว่ามันดียังไงนะครับ แต่ว่าคือน้องๆจะเห็นได้ว่าการเขียนข้อสรุปของ passage นี้นะครับ จะมีการใช้ feelings หรือว่าความรู้สึกเพิ่มเติมเข้าไปใน passage นี้นะครับผม
และจากนี้นะครับเราไปดูหัวข้อต่อไปเลยนะครับ ถัดมาจาก conclusion นะครับ
ก็หัวข้อต่อไปนะครับคือการ revising หรือว่า editing นะครับผม revising นะครับ การ revising คืออะไรนะครับ การ revising เหมือนจะเป็นการทบทวนนะครับ ซึ่งเราจะทำให้มั่นใจว่างานเขียนของเรานะครับทำให้ผู้อ่านอ่านแล้วเข้าใจนะครับ หรือว่าจะเป็นการที่ทำให้งานเขียนของเรามันดีมากขึ้นนะครับผม และการทบทวนของบทความเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น การเพิ่มคำเข้าไปครับ เช่น เพิ่ม adjective เพิ่ม adverb หรือว่าเพิ่มข้อมูลต่างๆ เข้าไปนะครับผม หรือข้อที่ 2 คือการตัดคำทิ้งนะครับ เป็นการตัดคำที่มันทำให้ผู้อ่านอ่านแล้วไม่เข้าใจ หรือว่าเป็นคำที่ดูไม่สำคัญต่อ passage นั้นนะครับผม และอันสุดท้ายครับคือการเปลี่ยนคำนั้นไปเลยครับ ซึ่งจะเปลี่ยนคำที่ทำให้ผู้อ่านอ่านแล้วไม่เข้าใจ หรือจะเป็นการเปลี่ยนคำที่ดูน่าเบื่อให้กลายเป็นคำที่ดูน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นครับผม แล้วอะไรคือ editing ล่ะครับ editing นะครับ มันเหมือนจะเป็นการแก้ไขบทความนะครับ ซึ่งจะทำให้งานเขียนของเราดีขึ้น จากการที่เราแก้ไขจุดบกพร่องของงานเขียนของเรานะครับผม ซึ่งเราจะทำให้มั่นใจว่าผู้อ่านนะครับ อ่านบทความของเราแล้ว เข้าใจบทความstory ของเราได้ดีนะครับผม และการ editing หรือว่าการแก้ไข story ของเรานะครับ อย่างเช่น 1 คือ punctuation หรือว่าจะเป็นเครื่องหมายตกใจหรือเครื่องหมายคำถามต้องใช้ให้ถูกต้องนะครับ และอย่างที่ 2 คือการสะกดคำให้ถูกต้องก็คือการ spelling และอย่างที่ 3 นะครับ คือการใช้ capital letter ให้ถูกต้อง หรือว่าการใช้ตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับผม
ต่อไปเราก็จะเข้าสู่ช่วงของ quiz นะครับ ทบทวนความรู้กันหน่อยแล้วกันนะครับน้องๆ คำถามแรกนะครับ What is a good topic for writing a personal narrative นะครับ A. Interested in B. I remember the most C. Topic that I like or D. ทั้งหมด all of the above นะครับ สามารถ pause วิดีโอนะครับ แล้วให้พี่ให้เวลาคิดให้เวลาน้องๆคิดได้เต็มที่เลยนะครับ ในเมื่อพี่ให้เวลาน้องได้ทบทวนและคิดแล้วนะครับ พี่จะเฉลยเลยนะครับคำตอบที่ถูกต้องคือ D นะครับ all of the above ครับ เพราะอย่างที่พี่พูดนะครับว่างานเขียนส่วนตัวนั้น เราจะใช้หัวข้อที่เราจำได้ดีที่สุด ชอบที่สุด หรือเราชอบมันมากที่สุดนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ
ครับผม มาถึงคำถามที่ 2 นะครับผม What is a conclusion? อะไรคือข้อสรุปเหรอครับ A. The beginning of the story B. The end of the story C. The first version of the story หรือ D นะครับ None of the above น้องๆสามารถพอสวิดีโอและเอาไปคิดได้เลยนะครับผม ก็คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ B นะครับผม The end of the story อธิบายก็ประมาณว่าข้อสรุปนะครับ คือเป็นการจบของงานเขียนของเรานะครับผม
ครับก็ขอบคุณน้องๆมากเลยครับ ที่มารับชมวิดีโอ episode 4 ของ English Writing ครับ ก็วันนี้พี่ๆก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ไว้เจอกัน EP 5 ครับผม สวัสดีครับ